สวัสดีค่ะนะคะ Vee Victory นะคะ วันนี้เราจะมา random คลิปนะคะกัน ก็เดี๋ยวเรามาให้พี่ไพ่นะคะ เป็นคนบอกดีกว่านะคะว่าวันนี้จะพูดถึงพลังงานใดแล้วก็หัวข้อใดค่ะ เดี๋ยววีจะใช้เป็นไพ่ Oracle นะคะ วันนี้จะมาในสำรับนะคะ Energy Spirit นะคะ Oracle กันค่ะ วันนี้วีจะใช้ไพ่ Oracle ล้วนๆเลยนะนะคะ ทุกคนไม่ได้ใช้ไพ่ยี่สิบสี่นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะมาเช็คพลังงานกัน ถ้าตรงไปฟังกันต่อ ไม่ตรงเลื่อนผ่านได้ค่ะ แล้วก็เป็นพลังงานรวมเด้อนะคะ แล้วก็เป็นเพียงแค่คำพยากรณ์หรือว่าคำทำนายนะคะ เป็นแค่การคาดการณ์ล่วงหน้าเท่านั้น ไม่สามารถนำไปตัดสินทั้งชีวิตได้นะคะ ฟังเป็นการ guideline นะคะ สิ่งดีๆนำไปปรับใช้ สิ่งที่ไม่ดีวางไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยววีขอพลังงานสามใบสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิป random ในวันนี้นะคะ วีเชื่อว่าสารในวันนี้นะคะ จะส่งตรงถึงคนที่ต้องการมันค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ จะเจอแต่คนที่จะได้รับสารเท่านั้นนะคะ วันนี้วีแบบ วีเริ่มเขาเรียกว่าเริ่มแบบ เอ่อวางเป้าหมาย วางจุดประสงค์ค่ะ เพื่อที่จะให้สารไปถึงคนที่ต้องการแล้วก็เกิดผลนะคะ อย่างแท้จริงนะคะ โอเคค่ะ พลังงานแรกนะคะ เป็นพลังงานหมายเลข ยี่สิบห้า ค่ะ เป็นเอ่อเทพีแห่งความฝัน เป็นพลังงานของคนที่วีรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มี passion มีความฝันที่ยิ่งใหญ่ แต่ความฝันที่ยิ่งใหญ่นี้นะคะ มันเป็นความฝันเพื่อผู้คนบนโลกใบนี้นะคะ วีรู้สึกว่าคุณน่าจะเป็นคนที่อยู่ในความขมขื่นของชีวิต ถูกการข่มเหงหรือว่าไม่ได้รับนะคะ ความยุติธรรมหรือความเท่าเทียม เป็นพลังงานของคนที่ได้อยู่ในสังคมนะคะ หมายเลขสองห้า วีรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่สู้ชีวิตนะคะ มาตลอดเลย แล้วก็ในวัยเด็กเนี่ยมีความขาดแคลนนะคะ แล้วก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่วีรู้สึกว่าคุณรู้สึกว่าชีวิตมันไม่ยุติธรรมนะคะ แล้วคุณพยายามต่อสู้เพื่อตนเองแล้วก็เพื่อพี่น้องนะคะ รอบๆกายที่คุณรักนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ อยู่มีชีวิตเพื่อผู้อื่น แต่เป็นเป็นอยู่เพื่อผู้อื่นที่เป็นการใช้ชีวิตที่แท้จริงนะคะ ไม่ใช่แบบเพ้อฝันอะไรประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ และพลังงานที่สองเป็นพลังงานหมายเลขหกค่ะ แล้วก็นะคะ up form เป็นพลังงานที่กำลังปลุก power ในตัวเอง คุณอาจจะล้มลงนะคะ แล้วเข้าไปอยู่ในส่วนลึกของความผิดหวังนะคะ ด้วยการที่คุณเนี่ยมีเจตนาที่ดีกับผู้อื่นมาตั้งแต่วัยเยาว์ และมันอาจจะมีความผิดพลาดในด้านของการที่ช่วยแบบไม่ได้มีองค์ความรู้ที่มากพอ หรือว่ายังไม่ได้เป็นช่วงเวลาหรือวาระที่แท้จริงของคุณเหมือนที่ผ่านมา วีรู้สึกว่าคุณก็ต่อสู้ชีวิตอย่างเต็มที่แล้วนะคะ แล้วก็ยังมีการถูกมองที่ผิดพลาดค่ะ ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาของการฝัดล่อนจริงๆ อยู่ในการ transform แล้วก็อยู่ในห้วงเวลาของการปรับเปลี่ยนถ่ายเทพลังงาน มีการตื่นรู้นะคะ แล้วก็ตอนนี้วีรู้สึกว่าคุณตื่นแล้ว ตื่นในที่นี้คือแบบคุณรู้แหละ รู้ทุกอย่างเลย แต่ว่าตอนนี้มันมันมีความพร้อมของจิตวิญญาณ จิตใจแล้วก็ร่างกายนะคะวีรู้สึกว่าคุณพร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าด้วยความองอาจและด้วยความมั่นใจนะคะเต็มเปี่ยมไปด้วยองค์ความรู้เต็มเปี่ยมไปด้วยสรีระที่มั่นใจมากขึ้นแล้วก็เต็มเปี่ยมไปด้วยจิตใจที่คุณได้รับรู้แล้วว่าคุณมีเป้าหมาย อะไรนะคะต่อให้จะมีใครนะคะก็ละมีใครว่าหรือว่ามีใครพูดถึงคุณในทางที่แบบว่าเพ้อฝันหรืออะไรก็ตามแต่วีรู้สึกว่า คุณมีความสุขในรูปแบบที่คุณเลือกเพราะฉะนั้นเป็นพลังงานของคนที่เอ่อมีความเชื่อมั่นแล้วก็ มีความ สุดโต่งในด้านของการเลือกนะคะและนะคะพลังงานหมายเลขใบที่สามเป็นพลังงานหมายเลขสามสิบหกค่ะ อู เป็นพลังงานที่ ถ้าจริงๆอ่ะวีวีคิดว่า คุณรู้นะว่าคุณถูกเรียกทำภารกิจหรือ บททดสอบล่าสุดเนี่ยมันทำให้คุณรู้สึกว่า คุณมีความเข้มแข็งของพลังงานเหมือนคุณถูกเรียกทุกทุกความสามารถในตัวเองอะปลุกขึ้นมาเพื่อที่จะผ่านบททดสอบล่าสุด วิรู้สึกว่าเหมือนคุณขุดพลังภายในทั้งหมดของคุณออกมาแล้วมันทำให้คุณอะเข้มแข็งขึ้นแล้วเป็นบุคคลที่คุณรู้สึกว่าตอนนี้มันไม่มีอะไรทำคุณได้เลยเพราะว่าทำคุณไปหมดแล้วแล้วก็คุณให้อภัยแล้วก็มีความเมตตาแบบเต็มที่แล้วด้วยนะคะคุณให้ความยุติธรรมทั้งตนเองและผู้อื่นเพื่อที่จะมีชีวิตแบบใหม่อารมณ์แบบเขียนเรื่องราวใหม่อะค่ะแล้วก็เหมือนลบชีวิตที่มันไม่โอเคออกแล้วเก็บแต่สิ่งดีๆนะคะเป็นประสบการณ์นะคะเป็นศักยภาพนะคะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นฐานชีวิต มีความฉลาดในการใช้ energy ต่างๆเป็นครูอาจารย์ได้มีลูกศิษย์นะคะมีผู้คนที่ติดตามได้ค่ะเป็นแม่หมอได้นะคะมีคนติดตามแล้วก็ฝึกจิตฝึก ทุกอย่างในชีวิตรู้สึกว่าคุณ ไม่อยากเป็นเหมือนเดิมและไม่อยากเป็นเหมือนผู้คนนะคะแล้วคุณก็กำลังเดินทางแคบนะคะเป็นพลังงานของคนที่ มีความ เด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นนะคะแล้วก็มีความมั่นใจนะคะเห็นระบบความชอบธรรมเห็นระบบความอยุติธรรมนะคะ คุณได้เห็นระบบของความบาปแบบเต็มรูปแบบและคุณอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นที่ได้ได้ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่คุณอะเลือกทำแม้คุณจะไม่ได้รู้ว่ามันถูกหรือผิด แต่คุณกลับใจทันคุณยังต้องรับผิดชอบในผลของการเลือกเลยเพราะฉะนั้นรู้สึกว่าคุณได้เห็นอนาคตภายในภาคหน้าแล้วว่ามันจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นแล้วคุณก็มั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆผ่านศักยภาพและผ่าน guideline ผ่าน sense ผ่านทูตสวรรค์ผ่านนางฟ้าผ่านองค์ความรู้ต่างๆผ่านเวทมนต์ The Magic อย่างเงี้ยค่ะเป็นคนที่ คุณชอบในด้านของศาสตร์ลึกลับด้วยนะคะโอเคค่ะถ้าพลังงานของคุณประมาณนี้นะคะมาดูว่าแล้วพี่ไพ่นะคะมีอะไรอยากจะพูดกับคุณนะคะวีขอเพิ่มอีกหกใบนะคะ หมายเลขสิบหกค่ะเป็นพลังแห่งการบรรลุผลสำเร็จนะคะโอ้ นะคะและหมายเลขสามสิบแปดนะคะเป็นครอบครัวแห่งจิตวิญญาณค่ะ พลังงานหมายเลข สามสิบสี่ นะคะ เป็นการ control นะคะ เป็นการ control นะคะ emotion เป็นการ control อารมณ์ และพลังงานหมายเลข สิบห้า ค่ะ เป็นพลังงานของการสรรเสริญ เป็นการ joy นะคะ in เอ่อสัญชาตญาณ วีขอเปิดให้ครบค่ะ หมายเลข ยี่สิบเก้า นะคะ เป็นพลังงานของการ connection ค่ะ พลังงานของการร่วมมือนะคะ และใบสุดท้ายค่ะ พลังงานหมายเลข สิบเจ็ด ว้าว นะคะ clean คุณกำลังมันมันพายุชีวิตของคุณจบลงแล้วนะคะ พายุจบลงแล้วสิ่งต่างๆ หมดฤดูกาลของมันค่ะวิรู้สึกว่าพลังงานของคุณที่ผ่านมาเจอคลิป random ในวันนี้ คุณกำลังถูกนำเข้าสู่ฤดูกาลใหม่นะคะกำลังเข้าสู่ความเอ่อสำเร็จที่แท้จริง อะไรที่ไม่ดีอะค่ะ มันถูกเคลียร์ออกไปหรือว่าอะไรที่มันเป็นความเจ็บปวด หรือว่าเป็นผู้คนที่เขารั้งคุณไว้อะวิรู้สึกว่าคุณได้รับการปลดปล่อยนะคะ มีการเปิดเผย บุคคลที่คุณจะต้องเอ่อยอมรับนะคะว่าไม่สามารถที่จะไปร่วมกันได้เนื่องจากศีลไม่เสมอกัน มีหลายสิ่งหลายอย่างได้เกิดขึ้นกับคุณในช่วงเวลาที่ผ่านมาก่อนที่คุณจะมาเจอคลิป random ในวันนี้นะคะ และวีบอกเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นการเคลียร์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ เพื่อนำคุณเข้าสู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ และแน่นอนค่ะ คนที่ไม่ใช่ก็ต้องเอ่อรอในรอบถัดไปค่ะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องนะคะทำใจแล้ววีก็เชื่อว่าคุณรู้ค่ะ คุณต้องไปข้างหน้าแล้วนะคะ จง balance พลังงานตัวเอง จงไปข้างหน้านะคะ เพื่อที่จะไปสร้างสิ่งต่างๆนะคะ เพื่อที่จะรองรับครอบครัวและคนรักของคุณนะคะ ปัจจุบันมันอาจจะต้องโดดเดี่ยวแล้วก็ต้องเข้มแข็ง แต่นี่คือทางที่ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่ผ่านมาเจอคลิป random ในวันนี้ คุณไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่าจะไม่มีสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับคุณ ให้คุณจงเชื่อมั่น เพราะสิ่งต่างๆกำลังหยุดและกำลังอวยพรคุณแล้วนะคะ หมายเลข สามสิบแปด และ ยี่สิบเก้า นะคะ ดูสิ คุณเป็นคนที่มีผู้คนพร้อมที่จะช่วยเหลือนะคะ และมากเหนือไปกว่าคนด้วย เพราะฉะนั้นให้คุณจงเชื่อมั่นแล้วก็บากบั่นไปที่เส้นชัยนะคะ สิ่งใดที่คุณกำลังทำอยู่จงทำต่อค่ะ วีเชื่อว่านะคะ ไม่มีสิ่งใดที่บังเอิญแน่นอนสำหรับการที่คุณได้มาพบคลิป random ในวันนี้ค่ะ วีขอพลังงานนะคะ Number of God นะคะ ในการแนะนำนะคะ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะคะ เป็นจิตวิญญาณแห่งเอ่อสง่าราศีจากพระเจ้า ก็คือคุณเป็นคนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้นบุญบารมีหรือว่าสง่าราศีของคุณนะคะ วีบอกเลยว่าหลังจากเนี้ยมันจะพุ่งแล้วมันจะโดดเด่น แสงจะจ้า คือแบบใครที่ใครที่ใครที่ท้าทายนะคะ ก็จ้าไปสิจ้านะคะ ก็จ้าไปสิเต็งนะนะคะ และพลังงานหมายเลขหนึ่งนะคะ ความสัตย์ซื่อเป็นโล่กำบังที่เข้มแข็งค่ะ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ จงระวังอิสรภาพในทางที่ผิดนะคะ และไพ่ใต้สำรับเป็น สิบสี่ ค่ะ พลังงานจงรอคอยด้วยใจชื่นชมยินดี อย่าเพิ่งบูมบามทำอะไรจงหยุดนิ่งก่อนนะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจทำอะไรที่มัน ด้วยอารมณ์หรือว่าด้วยความนอยน้อยใจจงจงปรับตัวเองให้อยู่ในพลังงานที่สันติสุขค่ะแล้วเราแล้วคุณจะได้รับสิ่งดีๆหลังจากนี้อีกมากมายค่ะจงเชื่อมั่นนะคะอย่าเพิ่งทำอะไรนะนะคะภายใต้สำรับค่ะนะคะวิวรณ์บทที่สิบเก้านะคะข้อที่สิบสองตรัสไว้ว่าพระเนตรของพระองค์ดุจเปลวไฟบนพระเศียรของพระองค์มีมงกุฎหลายองค์นะคะหลายอันพระองค์ทรงมีพระนามจารึกไว้ซึ่งไม่มีผู้ใดรู้จักเว้นแต่พระองค์เอง ไม่ต้องกลัวค่ะพระองค์จะทรง พิพากษาแทนคุณนะคะจงสู้และบากบั่นไปวันนี้สารครบถ้วนแล้วนะคะไป